สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูจินดาจะพาทำขนมใส่ไส้ประยุกต์มันม่วงนะคะ เปลี่ยนจากขนมใส่ไส้โบราณที่ต้องนำไปนึ่งและห่อยุ่งยาก มาเป็นขนมใส่ไส้ประยุกต์ในกระทงใบตองสวยๆ ทำง่ายๆ สะดวกและรวดเร็ว เหมาะกับยุคเร่งรีบในปัจจุบัน แต่ยังคงความอร่อยตามสูตรของขนมไทยไว้ครบถ้วน และหน้าตาสวยงาม น่าซื้อน่าทานแบบนี้เลยนะคะ ส่วนผสมและวิธีทำอย่างไร เรามาดูและลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเย็บกระทงใบตองไว้สำหรับใส่ขนมกันก่อนนะคะ ก่อนนำใบตองมาเย็บกระทง ให้นำไปผึ่งแดดให้ใบตองนิ่มก่อน ไม่อย่างนั้นตอนเราเย็บใบตองจะแตก เสร็จแล้วนำมาเช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆ เพื่อให้ใบตองของเราสะอาด เช็ดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ ครูฉีกใบตองขนาดตามความกว้าง หก นิ้ว นำมาวางซ้อนกันแบบนี้ ครูจะเย็บกระทงให้ดูหนึ่งใบก่อนนะคะ จากนั้นนำถ้วยปากกว้างขนาด ห้า นิ้ว มาวางคว่ำลงบนใบตอง แล้วใช้มีดปลายแหลม กรีดตัดใบตองให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำใบตองทั้งสองชิ้นมาซ้อนกัน โดยให้ด้านนวลประกบกัน แล้วด้านลายด้านนอกขัดกันแบบนี้ จับตรงขอบริมใบตองพับจีบให้ซ้อนกัน โดยให้มีความลึกประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วนำแม็กมาเย็บให้ติดกัน ใครมีไม้กลัดนำมาเย็บได้เลยนะคะ ครูไม่มีไม้กลัดเลยใช้แม็กแทน จับใบตองฝั่งตรงข้ามมุมแรกแล้วจีบพับเข้ามาเหมือนเดิม ให้มีความลึกประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วเย็บให้ติดกันจะได้มุมที่สอง พับตรงกลางระหว่างมุมที่หนึ่งกับมุมที่สอง แล้วนำแม็กมาเย็บ เสร็จแล้วให้พับด้านตรงข้าม แล้วก็นำแม็กมาเย็บเหมือนเดิมนะคะ เย็บกระทงเสร็จแล้วค่ะ ได้กระทงสี่จีบสี่มุมแบบนี้ พร้อมที่จะนำไปใส่ขนมแล้วนะคะ เย็บกระทงเสร็จแล้วไปเตรียมในส่วนของไส้ขนมกันเลยค่ะ ส่วนของไส้ขนมครูใช้มะพร้าวที่ไม่แก่จัดแล้วก็ไม่อ่อนมากเกินไป มาทำไส้ขนม เพราะว่าถ้าแก่จัดเกินไปไส้ขนมทำออกมาแล้วจะไม่นุ่มไม่ฉ่ำไม่อร่อย ถ้าอ่อนมากเกินไปตอนทำออกมาแล้วไส้ขนมจะไม่มีความมันหรือจะมันน้อยทำให้ไม่อร่อยเช่นกัน วิธีสังเกตคือให้ดูกะลามะพร้าวทั้งด้านนอกและด้านใน ถ้าเป็นสีน้ำตาลแบบนี้คือไม่เป็นสีดำเข้ม เป็นอันว่าใช้ได้ อันนี้คือใช้ได้กำลังดีนะคะ นำมือแมวมาขูดมะพร้าวให้เป็นเส้นเล็กๆบางๆฝอยๆ แบบนี้นะคะ อย่าขูดให้หนามากเกินไป ตอนนำไปผัดกับน้ำตาล น้ำตาลจะซึมเข้าไปได้น้อย ไส้ขนมของเราจะไม่ฉ่ำ และอย่าขูดให้ติดกะลานะ เดี๋ยวไส้ขนมของเราจะแข็ง และสีดำ ไม่อร่อยไม่น่ารับประทาน ส่วนผสมของไส้ขนมสูตรนี้คือมะพร้าว สี่ร้อย กรัม เกลือ หนึ่งช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว สามร้อย กรัม ในส่วนของน้ำตาล ใครชอบหวานมากหวานน้อย เพิ่มลดได้ตามชอบเลยนะคะ มาผัดไส้ขนมกันเลยนะคะ นำกระทะมาตั้งไฟแล้วเปิดไฟกลาง ใส่น้ำสะอาดลงไป สองร้อย มิลลิลิตร ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ตามด้วยเกลือ คนและเคี่ยวให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายหมดและน้ำร้อนน้ำเดือด นำเนื้อมะพร้าวใส่ลงไป แล้วผัดคนให้เนื้อมะพร้าวโดนน้ำตาลทั่วถึงกัน ขั้นตอนนี้ไม่ต้องผัดเร็วนะคะ ผัดไปบ้าง หยุดไปบ้าง เพื่อรอให้น้ำตาลซึมเข้าสู่เนื้อมะพร้าว ไส้ขนมของเราจะได้ฉ่ำ ผัดไปเรื่อยๆ จนน้ำแห้งน้ำงวด แล้วน้ำตาลมีความเหลวประมาณนี้ ให้เราบรีไฟลงเป็นไฟอ่อน ในขั้นตอนนี้เราจะผัดไส้ขนมโดยใช้ไฟอ่อนนะคะ น้ำตาลจะได้ซึมเข้าสู่เนื้อมะพร้าวได้เต็มที่ ไส้ขนมออกมาจะได้ฉ่ำหวานอร่อย และสีสวยแบบนี้เลยค่ะ ให้ดูชัดๆอีกครั้ง ไส้ขนมของเราฉ่ำมันวาว น่าทานมากๆ พอเราผัดไส้ขนมจนน้ำแห้งน้ำงวดและหนืดได้ที่แล้ว ปิดไฟยกลงแล้วนำไปวางพักไว้ให้เย็น พอไส้ขนมเย็นนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆ ขนาดตามชอบ ครูปั้นน้ำหนัก สิบแปด กรัม ของใครจะปั้นขนาดเล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ เอาตามชอบเลย ปั้นไส้ขนมจนเสร็จนะคะ จากนั้นมาเตรียมในส่วนของแป้งไว้สำหรับห่อไส้ขนมนะคะ สูตรนี้ใช้มันม่วงที่ปอกเปลือกล้างสะอาด แล้วนำไปหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม แล้วนำไปใส่หม้อนึ่ง แล้วปิดฝานึ่งไว้ ประมาณ สิบ นาทีก็เปิดดูเลยนะคะ วิธีเช็คว่ามันม่วงสุกหรือเปล่าให้ใช้ส้อมจิ้มดูแบบนี้ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ ปิดไฟแล้วนำมาใส่ในชาม ใช้ส้อมบดขยี้ให้มันม่วงแหลกละเอียด ขั้นตอนนี้ใครจะใช้เครื่องปั่นหรือเครื่องบดก็ได้นะคะ ของครูบดแหลกละเอียดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ส่วนผสมของแป้งห่อไส้ขนมตัวแรกคือมันม่วงบด น้ำหนักก่อนนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ตัวต่อมาคือแป้งข้าวเหนียว สองร้อย กรัม กะทิ ห้าสิบ มิลลิลิตร ครูใช้กะทิกล่อง น้ำสะอาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ลงมือนวดแป้ง โดยนำแป้งข้าวเหนียวมาเทใส่ลงในเนื้อมันม่วง ก่อนทำขนมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ อันนี้ครูล้างมือสะอาดแล้วค่ะ ลงมือนวดแป้ง พร้อมกับนำกะทิมาใส่ลงไปแบบนี้นะ นวดขยำแป้งให้เข้าผสมกับเนื้อมันม่วง แล้วทยอยเติมน้ำลงไป สำหรับน้ำที่ใช้นวดแป้งให้ทยอยเติมนะคะ ระวังอย่าให้แป้งเหลวเกินไป เดี๋ยวจะนำมาปั้นเป็นก้อนห่อไส้ขนมไม่ได้ค่ะ นวดไปเรื่อยๆ จนแป้งมีความเนียนแล้วไม่ติดกับชามผสมแบบนี้นะ นวดเสร็จให้ลองดึงแป้งมาปั้น แล้วกดแผ่ออกเป็นแผ่นดู แบบนี้นะ อันนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนการนวดแป้งนะคะ ห่อไส้ขนมโดยนำแป้งประมาณ ยี่สิบ กรัม มาปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วกดให้แป้งแผ่ออกมาเป็นแผ่นบางๆ แล้วนำไส้ขนมมาวางลงไป จับบริเวณริมขอบแป้งห่อรวบเข้ามาเพื่อปิดไส้ขนมให้มิดชิด แบบนี้นะคะ จากนั้นก็กดคลึงเบาๆ เพื่อให้แป้งปิดไส้ขนมเรียบสนิท ไม่มีรอยรั่วนะคะ คลึงตกแต่งเพื่อความสวยงาม แบบนี้นะ อันนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ นำน้ำใส่กระทะมาตั้งไฟ รอให้น้ำร้อนน้ำเดือด ใส่ขนมลงไปต้มเลยค่ะ พอขนมเริ่มร้อน ใช้กระชอนหรือตะหลิวแซะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดกระทะ จากนั้นให้ต้มต่อไปจนขนมสุกและลอยขึ้นมาแบบนี้ ใช้กระชอนหรือตะหลิวคนเพื่อให้ขนมโดนความร้อนทั่วถึงกัน จากนั้นก็ต้มต่ออีกประมาณ ห้า นาที เพื่อให้ขนมสุกเต็มที่ แป้งจะได้นุ่มเหนียวกำลังดี พอครบ ห้า นาทีให้ใช้กระชอน ตักขนมขึ้นมาน็อกในน้ำเย็น เพื่อหยุดความร้อนและป้องกันไม่ให้ขนมของเราเละ และเป็นการล้างขนมให้แป้งใสน่าทานด้วยนะคะ แช่น้ำเย็นพักไว้ประมาณ ห้า นาที จากนั้นตักขนมขึ้นมาใส่ถาด พักไว้ เสร็จแล้วไปเตรียมในส่วนของแป้งกะทิกันต่อเลยค่ะ ส่วนผสมของแป้งกะทิคือกะทิ หนึ่งพัน มิลลิลิตร วันนี้ครูใช้กะทิกล่อง แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัม แป้งถั่วเขียว สี่สิบ กรัม ใครไม่มีใช้แป้งมันสำปะหลังแทนได้ น้ำตาลทราย สี่สิบ กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา บวกด้วย หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา หรือประมาณ เจ็ด กรัม นำส่วนผสมทั้งหมดมาใส่ลงในกะทิ คนแป้งและส่วนผสมต่างๆ ให้ละลายเข้าผสมกับกะทิเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ จากนั้นนำไปตั้งไฟแล้วเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วคนถี่ๆเร็วๆ จนแป้งสุกใสข้นหนืดแบบนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ อันนี้ใช้ได้แล้ว ปิดไฟยกลงเลยนะ ครูนำมาเทใส่ในถ้วยตวงเพื่อสะดวกตอนนำไปหยอดใส่กระทงนะคะ วางพักไว้เพื่อคลายความร้อนนิดนึง แล้วนำมาหยอดใส่กระทง อย่าหยอดให้เต็ม คือหยอดประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของกระทง และอย่าหยอดขนมลงกระทงตอนที่กำลังร้อนจัด เดี๋ยวกลิ่นใบตองออกมาผสมกับขนม จะทำให้ไม่น่ารับประทานค่ะ เสร็จแล้วนำไส้ขนมส่วนที่เราห่อแป้งต้มเตรียมไว้ มาวางลงไปแบบนี้เลยค่ะ วางแล้วกดนิดๆให้ตัวไส้ขนมลงไปในแป้งกะทิประมาณครึ่งลูก ขนมของเราจะได้ออกมาสวยงาม น่ารับประทานนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนหยิบจับขนมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะ ได้เวลาชิมขนมแล้วค่ะ เดี๋ยวครูตักส่วนแป้งกะทิให้ดูก่อนนะ นี่ค่ะ ใสน่าทานมากๆเลย อืม มันเข้มข้นและมีความเค็มนิดๆ อร่อยมากๆ ทานส่วนไส้ต่อเลยนะคะ ก่อนทานเดี๋ยวครูตักให้ดูความฉ่ำของไส้ขนมก่อนนะ นี่ค่ะ ไส้ขนมสีสวยฉ่ำ ว้าว น่าทานมากๆ อืม ตัวไส้มะพร้าวหวานกำลังดี นุ่มฉ่ำมากๆ ส่วนตัวแป้งห่อไส้ นุ่มหนึบหอมมันม่วง ทานรวมกับแป้งกะทิ แล้วหวานมันกลมกล่อม อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ครูทำออกมาได้ขนมทั้งหมด สามสิบ ชิ้น คลิปขนมประยุกต์ใส่ไส้มันม่วงจบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาในการทำคลิปดีๆออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ